แล้ววันนี้เรามาดูรายงานผลประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขต เก้า สตูลกันค่ะ มาเริ่มกันที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกค่ะ สถิติการสั่งตรวจ สจลกระบี่ ระบบสั่งตรวจ สิบห้า ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลำ สจลตรัง ระบบสั่งตรวจ แปดสิบเก้า ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หกสิบสอง ลำ สจลสตูล ระบบสั่งตรวจ ยี่สิบเอ็ด ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หกสิบเอ็ด ลำ และสจลปากบาลา ระบบสั่งตรวจ ห้าสิบ ลำ เจ้าหน้าที่สั่งตรวจ หนึ่งร้อยหกสิบ ลำ ไปกันต่อที่การตรวจท่าเทียบเรือค่ะ สจลกระบี่ ห้า ท่า สจลตรัง สี่ ท่า สจลสตูล ห้า ท่า และสจลปากบาลา แปด ท่า การทวนสอบ วี เอ็ม เอส สจลกระบี่ เก้าสิบสาม ครั้ง สจลตรัง เจ็ดสิบห้า ครั้ง สจลสตูล สี่สิบเจ็ด ครั้ง และสจลปากบาลา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง และสุดท้ายค่ะ การตรวจสอบสัตว์น้ำหน้าท่า สจลกระบี่ ยี่สิบแปด ครั้ง สจลตรัง สิบสอง ครั้ง สจลสตูล สิบสอง ครั้ง และสจลปากบาลา สามสิบ ครั้ง เรามาต่อกันที่งานของด่านตรวจประมงค่ะ ด่านตรวจประมงสตูล มีการสุ่มตัวอย่างสัตว์น้ำนำเข้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง ตรวจสอบสัตว์น้ำซากสัตว์น้ำนำเข้า ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ส่งออก หนึ่ง ครั้ง มีการตรวจประเมินพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบการนำเข้าส่งออก สามร้อยแปดสิบหก ครั้ง มีการออกใบอนุญาตใบรับรองสินค้าและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ฉบับ เฝ้าระวังการลักลอบนำเข้าสัตว์น้ำที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด สิบ ครั้ง และมีปริมาณสัตว์น้ำนำเข้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้าแปด ตัน คิดเป็น สองจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ด่านตรวจประมงกระบี่ มีการตรวจสอบปัจจัยการผลิต ห้า ครั้ง และด่านตรวจประมงตรัง มีการออกใบอนุญาตใบรับรองสินค้าและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ สอง ฉบับ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ตามข้อมูลข้างล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขต เก้า สตูล ขอขอบคุณค่ะ